จ้า แกงหน่อไม้พี่น้องสิมาหามื้อนี้ นครพนมจ้า พี่น้องสิมาแต่นครพนมป้า จ้า เพิ่นสิแวะมาเล่นน้ำ จ้าอำเภอบ้านแพงจ้า สวัสดีจ้า มาดามสุ่ยสาวเมืองสกลนครชาแนลค่ะ พี่น้องมื้อนี้สิแกงหน่อไม้จ้ะ อัน พี่น้องสิมาเยี่ยมค่ะ ลูกหลานทั้งอัน นครพนมอำเภอบ้านแพงค่ะ พี่น้องค่ะ บอกว่าป้าป้าอันสิแวะมาหาเด้อว่าซั่น มากินส้มตำฝีมือมาดามสุ่ยว่าซั่น ก็เลยสิได้แกงหน่อไม้เตรียมไว้ถ่าพร้อมค่ะนึ่งข้าวอยู่ค่ะ พี่น้องค่ะ นี่ค่ะหน่อไม้ แกงหน่อไม้ หน่อไม้กิมซุ่งกับหน่อไม้เซี่ยงไฮ้ค่ะผสมกันว่าซั่น พี่น้อง แกงหม้อใหญ่ๆค่ะ เอาก่อนนะคะพี่น้องเนาะ นึ่งข้าวยังบ่สุกอยู่จ้ะ ต้มหน่อไม้ไว้ก่อน ทุบเอาค่ะพี่น้องแหนงมันค่ะพี่น้องค่ะ แหนงมันทุบเอาแซ่บเลยค่ะ เอาสากทุบเอา เมื่อนี้วันจันทร์เนาะค่ะเนาะวันจันทร์ที่10วันจันทร์ที่10ธันวาคมเป็นวันรัฐธรรมนูญบอกค่ะเมื่อนี้ เป็นวันรัฐธรรมนูญเนาะค่ะเนาะหยุดค่ะ โรงเรียนเขาก็หยุดกันค่ะ อากาศบ่หนาวค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้อากาศบ่หนาวค่ะ อากาศเย็นพอดีค่ะ แกงหน่อไม้ให้เบิ่งเครื่องแกงนะคะเนาะ โอ้เหี่ยว อันนี้ ผักอีตูค่ะกับผักสะแงะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้บวบ อันนี้บวบจ้ะ บวบหอมเนาะเอาไว้ใส่แกงเนาะค่ะ อันนี้ไม่ยัง อันนี้ก็อัน มะอึน้อยค่ะ เอามาใส่แกงหน่อไม้จ้ะพี่น้อง อันนี้มะอึน้อยเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นอย่างเนาะอันนี้ผักค่ะพี่น้องผักกับค่ะ ผักกันจองกับผักกาดดอกนะคะพี่น้องงามงามพี่นะ นาฬิกาของพี่น้องเอ้ย ขาดบ่ได้คือนาฬิกานี่นะคะเบิ่งเวลาเนาะค่ะเนาะ อันนี้ค่ะที่แกงใส่อัน ที่แกงใส่ปูค่ะ ปูนาค่ะพี่น้องให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้ปลาดุกค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ปลาดุกค่ะอันนี้ปลาดุก กับปูให้พี่น้องเบิ่งปู ปูค่ะพี่น้อง ก็ปลาดุกค่ะ ใส่แกงหน่อไม้ค่ะพี่น้อง ใส่งมเงมงมเงมอยู่ อันนี้การ ที่ใส่เห็ดอัน เห็ดกระด้างน้ำค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ไกลเพิ่นเนาะ ตั้งกล้องอยู่ไกลเพิ่นนี่เห็ดกระด้างค่ะเห็ดบดอะค่ะเห็ดกระด้าง อ่อนๆค่ะ แหนง แหนงน้อยๆทุบเอาค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งนมไอ้ก่อน พี่น้องเห็นบ่ เป็นแหนงๆมันแกงแซ่บค่ะพี่น้องค่ะแหนงค่ะ ทุบเอาเนาะพี่น้องเนาะ ทุบเอาแซ่บแหนงมันต้องทุบเอาค่ะ อยู่วัดมีงานเลยค่ะมื้อนี้บุญเข่าบุญเข่าอีหยังวะนี่ บุญเข่าอย่างน้อ อัน ปลาหมอ มาพี่น้อง แก่บ่ เข้ากันหลายแล้ว ให้ผ่านมากะ มากินแกงหน่อไม้นำกันเด้อจ้า สกลนครจ้ะพี่น้องจ้า ทุบเอาเลยเนาะค่ะเนาะ แก่ๆ ตัดออก แหนงมันค่ะ พี่น้องสิมา ลูกหลานค่ะ สิมาแต่นครพนมค่ะ อำเภอบ้านแพงค่ะ อำเภอบ้านแพงอยู่ พี่น้องลูกหลานอยู่บ้าน อำเภอบ้านแพงอยู่บ้านนาป่าไซนะคะ อยู่ทางดงเย็นนะคะ บ้านดงเย็น บ้านนาป่าไซนะคะ เพิ่นสิพาหลานน้อยมาหา <laughs> หลานสาวพาหลานน้อยมาหา แกงหน่อไม้ถ่าเพิ่นก่อน เป็นอายแล้วพี่น้อง ทุบหยังเนาะแต่เช้าเนาะ ก็สิว่า ไม้แม่งามงามพี่น้องจ๋า เขาเป็นอายแล้ว ใส่น้ำก่อนพี่น้อง เอาบ่นั่น หอมเข่าก่อน บ่ได้กินโดนแล้วค่ะ แกงหน่อไม้ บ่ได้กินแกงหน่อไม้มาหลายอาทิตย์แล้วค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้อันวัดเพิ่นมีงานเนาะค่ะเนาะ เปิดเพลงแต่เช้า แหนงมันค่ะ แหนง แม่ค้าเพิ่นก็ปอกได้คักๆ เนาะค่ะนะ แหนงน้อยๆ แล้วก็ปอกได้ อันจังหวัดอื่นสิกินอยู่บ่เนาะ อันผักสะแงะค่ะพี่น้องค่ะ ใส่แกงหน่อไม้จ้ะ สกลนครอันเขาเจ้ามักกินเด้อค่ะ ผักสะแงะค่ะ ก็เป็นบางคนเนาะค่ะเนาะ แต่บางคนก็บ่มัก แต่ว่ามาดามสุ่ยเนี่ยมักๆ ค่ะ แกงใส่หน่อไม้ หมกใส่หน่อไม้ค่ะ ผักสะแงะค่ะ บ่แม่นผักสะแงงนะคะ ผักสะแงะค่ะ อัน เมื่อวานนี้น้าอยู่ทางอันอำเภอวานอนเพิ่นดูดหนองปลาดูดสระอยู่นานะคะ มีแต่ปลาตองตัวใหญ่ใหญ่โตส่ำนี้แหละโตละโลกว่าพุ่นนะคะปลาตองค่ะ ก็เลยอันสั่งให้ลูกหลานอยู่ทางวานอนกิน สั่งหน้า สั่งแม่นสั่งได้สั่ง <laughs> สั่งซื้อจ้ะสั่งซื้อปลาตองจ้ะ ปลางามงามถ้าอยู่ใกล้เนี่ย ไปแล้วค่ะนี่มันอยู่ไกลกันเนาะค่ะเนาะ พี่น้องนี่ได้แล้วพี่น้อง อ้อมเขาจักหน่อยก่อน อันแม่ค้าว่าแหนงหน่อไม้อันแหนงหน่อไม้ต้องไผอันหน่อไม้อัน ช่วงไฟใหม่นะคะแหนงไฟใหม่มันสิอ่อนเนาะค่ะเนาะ มันสิแซ่บเลยค่ะเป็นแหนงๆมันนี่ค่ะ เขาพอใส่พี่น้อง พอใส่แล้วใส่เขากับพี่น้อง หอมๆ พี่น้อง ข้าวหน่อไม้หอมๆ นิ้วมือถืกอันถ่านไฟ นึ่งข้าวหลายค่ะมื้อนี้ อันหลานสิมาแต่นครพนมเนาะค่ะเนาะ อำเภอบ้านแพงค่ะ ก็เลยนึ่งข้าวหลายมื้อนี้ แกงหน่อไม้นำค่ะ ตำบักหุ่งนำเด้อค่ะมื้อนี้ แซ่บๆ เลยจ้ะเด้อ มาแล้วกัน ผู้ใดผ่านมาทางนี้เด้อพี่น้องเด้อ สกลนครค่ะ บ้านมาดามสุ่ยจ้า พริกกับพี่น้อง ทุบอีกค่ะพี่น้อง